มาเบิ่งแม่น้ำซีช่วงต้นเดือนกุมภาครับมาเบิ่งบรรยากาศแม่น้ำซีเป็นไงครับมาเบิ่งกันครับ ครับแม่น้ำซีช่วงต้นปีครับต้นเดือนกุมภา ครับ น้ำก็ลดปริมาณลงหลายเลยครับ ฟังบุญเห็นเป็นหาดเน่นหาดทรายครับสวยงามครับ เหมาะสำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนกายครับช่วงแดดลมลมตกตอนแรงๆครับนี่ แม่น้ำซีครับ บันดอนขย่อม ตำบลสงเปื่อยอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับนี่บรรยากาศแม่น้ำซี ทรายหาดทรายขาว งามครับบรรยากาศดีครับ แวะชมวิวเลยครับไปผ่านไปผ่านมาครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ